มันเป็นช่วงที่สองของเดินตามกันไปแต่มันไม่มีช่วงที่คุณขวัญทรุดตัวลง
แล้วสวเดินเข้ามาแล้วพากันเดินต่อกันไปเนี่ยค่ะ
นี่แหละฮะ คือจะเป็นช่วงที่สั้นกว่าว่าเดินตามกันไป
ค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความว่า
ชายหญิงเดินตามกันไปขึ้นลิฟต์สมยอมหรือขืนใจเต็มใจหรือขัดขืน
ขณะที่ถ้าย้อนกลับไปฝ้าของคุณขวัญที่ยาวกว่าคือ39วิดูอีกทีหนึ่ง มันคือเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละ คือมันเป็นช่วงที่เธอหันหลังกลับไง เนี่ยฮะ
ก็ช่วงที่ทรุดลงไปเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยในคลิปของสวไม่มีเพราะสั้นกว่า
ค่ะ
ประเด็นของคุณขวัญ ซึ่งเธอเป็นอดีต leader ของสถาบันการศึกษาดังเลย อย่างที่ทราบเนี่ย ก่อนจะจากกันกับนักข่าวเธอได้ส่งแฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแฟลชไดรฟ์ซึ่งเขียนข้อความไว้ข้างหน้าว่าสำหรับสื่อ
นี่
ข้างในเนี่ยมีคลิปอยู่3คลิปค่ะ
ท่านผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยเป็นคลิปในวันเกิดเหตุ ในจังหวะที่เธอผูกพาไปที่คอนโดของสว เพื่อจะยืนยันว่าเธอถูกนำพาตัวไปและตอนนั้นเธอกลัวมากจนไม่มีแรงพานิค ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ คลิปที่หนึ่ง ที่เธอส่งให้กับนักข่าวเราก็มาวิเคราะห์ดู บริเวณลานจอดรถ1 นาที 44 วินาทีท่านผู้ชมดูไปพร้อมกัน เป็นคลิปที่จะเห็นผู้ชายซึ่งก็คือสวเนี่ยเดินลงจากรถยนต์สีขาว แล้วเดินอ้อมมา ฝั่งข้างคนขับ และสักพักก็มีผู้หญิงเดินออกมาคู่กับสวก็คือคุณขวัญนี่แหละ ทั้งคู่หยุดกันสักพักหนึ่ง แล้วก็เดินหลบเข้าไปข้างรถ แล้วคุณขวัญเนี่ยเดินอ้อมเสาออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ขณะที่สวเดินมาดักหน้า พยายามเข้าโอบเอว แล้วก็คล้องแขนเดินออกมา บางจังหวะน้องไบรท์
เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าคือเธอก็พยายามจะ สะบัดแขนนะคะแต่ว่าฝ่ายชายก็คือควงเอาไว้ล็อกเอาไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะถ้าดูอีกทีนึงนะคะอันนี้ตอนลงจากรถ
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ แล้วคุณขวัญเธอก็เดินอ้อมมา
ส่วนคลิปที่สองน้องไบรท์
เป็นคลิปทางเดินไปหน้าลิฟต์ค่ะคลิปนี้สั้นหน่อย39วินาทีนะคะ
ทั้งคู่เดินคู่กันไปใช่ไหม
ก็ต่างคนต่างเดินไม่ได้ล็อกตัวกัน คุณขวัญเนี่ยเดินตามสวไปบางช่วงก็คือทิ้งระยะห่างบางช่วงก็เหมือนกับหันหลังเดินถอยมาแล้วก็จะมีช่วงที่นั่งทรุดตัวลงไป
แล้วฝั่งสวเดินกลับมาดูในคลิปคล้ายกับเดินยื้อกันไป ก่อนจะมีช่วงที่สวเดินมาโอบไหล่พาเดินต่อดูใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่ค่ะ มันมีช่วงที่เหมือนคุณขวัญเธอล้มลงไปด้วยนะคะ
ทรุดลงไป
ค่ะนี่ค่ะ
และคลิปที่3
เป็นคลิปหน้าลิฟต์ค่ะความยาว45วินาที ก็จะเห็นคุณขวัญเนี่ยนั่งทรุดตัวอยู่ที่หน้าลิฟต์โดยมีสวยืนอยู่ใกล้ๆบางช่วงก็คือพยายามจะเอามือมาจับ คุณขวัญเนี่ยค่ะแล้วก็ก้มหน้าลงมาคุยด้วยเหมือนกับพยายามจะดึงตัวให้คุณขวัญเนี่ยยืนขึ้น หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับคล้องแขนเนี่ยค่ะ ออกเดิน ก็มีช่วงที่เหมือนจะลื่นเหมือนจะล้มเนี่ยนะคะคล้ายๆกับขาอ่อนแรงสวก็พยุงตัวแล้วก็เดินกันต่อไป
อันนี้คือ3คลิปที่คุณขวัญส่งมอบให้กับสื่อสารมวลชน ขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งนะครับตัวชม เอาตรงนี้ก่อน นักข่าวพยายามจะติดต่อไปที่สวท่านนี้เนี่ยท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า ไม่สามารถจะติดต่อได้ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะก็คือท่านพูดสั้นๆน่ะมีบางช่วงที่ท่านรับโทรศัพท์นะคะแล้วก็พูดว่าผมทราบดีว่าพวกคุณต้องการอะไรแล้วก็ขอแอดไลน์จากนั้นก็ส่งข้อความแล้วก็คลิปวิดีโอมาให้
นี่ฮะท่านผู้ชม ในมุมนี้เนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นคลิป ช่วงที่เดินไปหน้าลิฟต์ ซึ่งก็คือส่วนหนึ่งของคลิปที่2ของคุณขวัญนี่แหละ แต่อันนี้เนี่ยสั้นกว่าคือ22วิ ของคุณขวัญเนี่ย39วิคือเหตุการณ์เดียวกัน แต่ในคลิปของฝั่งสวผู้ชายเนี่ย เขียนข้อความกำกับลงไปด้วยว่า
ชายหญิงเดินตามกันไปขึ้นลิฟต์สมยอมหรือขืนใจเต็มใจหรือขัดขืน
ซึ่ง มันเป็นช่วงที่สองของเดินตามกันไปแต่มันไม่มีช่วงที่คุณขวัญทรุดตัวลง
แล้วสวเดินเข้ามาแล้วพากันเดินต่อกันไปเนี่ยค่ะ
นี่แหละฮะ คือจะเป็นช่วงที่สั้นกว่าว่าเดินตามกันไป
ค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความว่า
ชายหญิงเดินตามกันไปขึ้นลิฟต์สมยอมหรือขืนใจเต็มใจหรือขัดขืน
ขณะที่ถ้าย้อนกลับไปฝ้าของคุณขวัญที่ยาวกว่าคือ39วิดูอีกทีหนึ่ง มันคือเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละ คือมันมีช่วงที่เธอหันหลังกลับไง เนี่ยฮะ
ช่วงที่ทรุดลงไปเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยในคลิปของสวไม่มี
ค่ะ
เพราะสั้นกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น มีรายงานข่าวจากสน.ประเวศว่าเมื่อเดือนที่แล้ว25 มิถุนายนเนี่ย
ประมาณ 5 โมงเย็นค่ะสวคนนี้ได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ฐานความผิดหมิ่นประมาทนะคะกับคุณขวัญณัฐสินี
อายุ40 ปี
กรณีเดือนกันยายน 67 ที่คุณขวัญเธอระบุว่าสวคนนี้ได้รู้จักกับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งโดยในจำนวนนี้เนี่ยมีคุณขวัญอยู่ด้วย ในข้อความที่ไปแจ้งความเนี่ยระบุว่าคุณขวัญพยายามจะเข้าหาสว มีการชักชวนไปดื่มกินรวมถึงนัดเจอกันแต่ว่าตัวสวเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงยอมรับว่าบางครั้งไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่าตัวสวเนี่ยจริงๆแล้วคบหาอยู่กับหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของคุณขวัญ จนกระทั่งบางวันเนี่ยสวพาคุณขวัญไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนๆแต่ขณะอยู่ในร้านอาหารทุกคนก็จะเห็นว่าคุณขวัญนั่งออดอ้อนนัวเนียกับสวแบบไม่อายใคร
อันนี้คงจะเป็นข้อมูลจากฝั่งของสว
ค่ะ
โดยตัวของสวเองกลัวแฟนสาวจะรู้เรื่อง
ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการเจอนางสาวขวัญ
ฝั่งที่ไปแจ้งความว่าคุณขวัญหมิ่นประมาทในระบุว่าจนวันหนึ่ง
นางสาวขวัญนัดเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในโรงแรม
แต่สวไม่ไปตามนัด
ทำให้นางสาวขวัญโกรธมาก
จึง
ส่งของที่สวซื้อคืนให้โดยจงใจส่งไปหาที่บ้านแฟนสาวของสว
ซึ่งเท่ากับมีเจตนา
จะให้สวเลิกกับแฟนสาว
แล้วหลังจากนั้น
นางสาวขวัญก็พยายามตามตื้อเพื่อจะพบเจอตัวของสวแต่สวก็พยายามปฏิเสธเรื่อยมา
กระทั่งวันเกิดเหตุพฤษภาคมที่ผ่านมา
6 พฤษภาคมอันนี้สวบอกนะคะนางสาวขวัญทักมาอวยพรวันเกิดซึ่งผู้สวเนี่ยเกิดวันที่ 5 พฤษภา
โดยอ้างว่าฝั่งของผู้หญิงเนี่ยทักมา แล้วก็ขอเลี้ยงอาหาร
ด้วยความเชื่อใจก็เลยไปรับนางสาวขวัญที่บ้านพักเพื่อพาไปเลี้ยงอาหาร
ซึ่งมันคนละสตอรี่เห็นไหม
ค่ะ
ทั้งฝั่งผู้หญิงเนี่ยบอกว่า ยังไงนะ ฝั่งสวเนี่ยชวนไปกินอาหารใช่ไหม
แต่เธอปฏิเสธก็เลยไปกินขนมแทน
ฝั่งนี้เนี่ยบอกว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยขอเลี้ยงอาหาร ฝั่งผู้ชายสวเนี่ยบอกด้วยความเชื่อใจเขาก็เลยไปรับขวัญที่บ้านพักเพื่อพาไปเลี้ยงอาหาร แต่ก็ตกลงกันไปกินขนมกันที่วัดถนนบรรทัดทอง นี่ อันนี้คือฟากนี้ ขณะที่ในมุมของตำรวจสน.ฟากนี้เนี่ยประเวศ ระบุนะครับว่าก็มาแจ้งความจริง 25 มิถุนายน มาพร้อมกับพยานคนหนึ่งเป็นคนสนิทของสวแจ้งความกลับข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งตำรวจได้สอบปากคำไว้แล้ว เบื้องต้นเนี่ยสวให้ข้อมูลว่าการถูกกล่าวหาว่าล่อลวงคุณขวัญขึ้นคอนโดกับล่วงละเมิดทางเพศไม่เป็นความจริง แล้วก็นัดหมายจะนำหลักฐานอื่นเข้ามาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนประเวศ และตำรวจประเวศ ก็จะนัดหมายคุณขวัญ ซึ่งในคดีที่ประเวศเนี่ยถือเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าไปหมิ่นประมาทสว เข้ามาสอบปากคำวันที่ 17 กรกฎาคม ย้อนกลับมา เตาปูน ท่านผู้ชม มุมที่สน.เตาปูนเนี่ย ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 พลตำรวจตรีเจษฎาสวยสม เดินทางไปที่สน.เตาปูน สน.นี้เนี่ยฝั่งคุณขวัญผู้หญิง มาแจ้งความว่าถูกกระทำอนาจารล่วงละเมิดโดยใช้กำลัง มาติดตามความคืบหน้าคดี โดยท่านระบุนะครับว่ากรณีนี้ ตำรวจได้สอบปากคำผู้เสียหายและพาผู้เสียหายคือคุณขวัญไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ ผลออกมาเรียบร้อยแล้วไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ยืนยันว่า
ผลนิติวิทยาศาสตร์สอดคล้องกับคำให้การของผู้เสียหายค่ะ
และ
มีน้ำหนักมากพอที่จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลที่ถูกแจ้งความได้
ซึ่งก็หมายถึงสว ซึ่งสวก็ให้ความร่วมมือดี
ค่ะ
นี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็บอกว่าด้วยความที่มีตำแหน่งเป็นสวก็จะมีเอกสิทธิ์ที่เป็นกฎหมายคุ้มครองขณะนี้ยังอยู่ในสมัยประชุมด้วยก็ทำตามขั้นตอนค่ะ
เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไปท่านผู้ชมครับเรื่องนี้